โหคันนี้ใหม่จริง รถเพิ่งสองเดือนไม่ใหม่ได้ยังไงอะถูกไหม แล้ววิ่งเพียงแค่ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง คือปลั๊กพ่วงที่มึงบอกเนี่ยมันหมายถึงปลั๊กสามตาเหรอ
ใช่
มึงบ้าปะเนี่ย มึงจะบ้าเหรอมึงเอาปลั๊กปลั๊กสามตามาเสียบแล้วก็ อ๋อมา
ดึงไปข้างหลัง อ่ะอันนี้ได้รูชาร์จเพิ่มด้วยนะ
อูตายแล้วมึงก็คิดได้เนอะไอ้แป๊ะไอ้เหี้ย ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็กดกันก่อนนะฮะแล้วค่อยไปดูคลิปกันนะจ๊ะ จะ สองหมื่น ซับแล้วเร็วๆ สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะฮะ เห็นด้านหลังผมไหมทุกคน ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับไม่ได้ว่าเปลี่ยนมาขายรถป้ายแดงแล้วนะทุกคนแต่ไอ้เจ้า Fortuner ตัวนี้นะครับเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เลยนะฮะเพิ่งออกรถมาเมื่อเดือนสิงหานี่เองนะครับทุกคนสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ G นะครับปี สองพันยี่สิบ ก็เท่ากับว่าไอ้คันนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นของเจ้า Fortuner นะครับใน model change เนี่ยใน minor change ใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยก็หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับแล้วน่าใช้อย่างไร ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าราคาของมันเนี่ยในในรถที่ออกห้างป้ายแดงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็อยู่ๆราวๆล้านสามกว่าๆเกือบหนึ่งล้านสี่แสนบาทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าคันนี้ขายราคาไม่ถึงล้านสามแน่นอนบอกได้เลยว่าใครอยากได้เนี่ยคุ้มมากๆเพราะไอ้เจ้าคันนี้วิ่งเพียงแค่ สองพัน นิดๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในพร้อมกันว่าวิ่งเท่าไหร่แต่ว่าด้านหน้าเรามาดูกันก่อน ด้านหน้าเนี่ย เป็นไฟแบบใหม่ก็คือเป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับเหมือนจะกับรุ่นก่อนนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าตัวนี้เขาดีไซน์ไฟใหม่ทั้งหมดเลยเห็นไหมด้วยว่าด้านใน detail รายละเอียดเขา น้อยลงนะ detail เขาน้อยลงแต่ว่าดูลงตัวมากขึ้นนะครับตัวนี้ ไฟโปรเจคเตอร์นี่ไฟ daytime อยู่ด้านล่างแล้วเห็นไหม ไฟ daytime อยู่ด้านล่างไฟตัดหมอกก็เปลี่ยนนะครับช่วงกันชนหน้าเปลี่ยนหมดนะครับแต่ว่าไอ้ด้านบนเนี่ยกับชุดข้างบนเนี่ย เปลี่ยนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ยกันชนหน้าเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยดูให้มันดุดันมากขึ้นกระจังหน้าก็เปลี่ยน detail เล็กน้อยแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ใช่ไหม สองจุดสี่ ทุกรุ่นนะครับทุกคนมันจะเป็นกระจังหน้าแบบนี้และไฟแบบนี้ถ้าเป็น สองจุดแปด สองจุดแปด นะไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยแล้วก็กระจังหน้าก็จะเปลี่ยนกันชนหน้าก็จะเปลี่ยนอีกเช่นเดียวกันนะ เรามาดูด้านข้างนะทุกคนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเส้นสายเดิมเลยนะครับของในตัวที่แล้ว นะครับก็คือในตัวปี สองพันสิบเก้า ลงมานะครับตัวนี้ด้านข้างจะคล้ายๆเดิมก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับซุ้มล้อเหมือนเดิมนะครับสีดำ ตัวนี้ก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับไฟไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วให้แม็กลายใหม่มานะครับ แล้วสวยงามมากๆ แม็กลายใหม่เนี่ยจะเป็นสีออก silver ไทเทเนียมนะ จะเป็นแบบ จะเป็น silver มันก็ไม่ใช่เท่าทีเดียว จะเป็นไทเทเนียมทั้งหมดเลย มันก็ไม่ใช่ สียังแบบเงานะครับ เงาแล้วดูแบบ มีถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะดูเหมือนด้านๆด้วยด้วยซ้ำนะครับทุกคน แต่ยางเนี่ยให้มา Dunlop เหมือนเดิมเลยนะครับ ยางตัวนี้เห็นไหม ยางก็เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วย ยางให้มา สอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ หรือตัวไหนก็แล้วแต่มันจะเริ่มที่ขอบ สิบแปด เลย แล้วเป็นล้อลายใหม่ด้วย บันได บันไดก็แข็งแรงดีนะทุกคน บันไดนี่มีมาเหมือนเดิมนะครับ แข็งแรงดี ด้านบน ตัวบาร์ด้านบนเนี่ย จะเปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่มันเข้มขึ้นนะครับ ก็เราก็เปลี่ยน detail เล็กน้อยนะ ให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ Keyless Go นะครับ โอ้แอร์เย็นมากดูดิ ตัวนี้ก็ยังไม่ยังไม่ใช่เป็นแบบกดนะทุกคน ต้องเปิดจากด้านใน เหมือนเดิม แล้วด้านหลังของเขาทุกคน ด้านหลังของเขาถ้าปิดไฟนะครับ ถ้าปิดไฟมองเผินๆจะคล้ายตัวเดิม แต่พอเปิดไฟขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟ ไฟเบรก ไฟหรี่นะครับ แต่เพียงแค่ไฟถอย ยังไม่เป็น แอล อี ดี ยังเป็น headlight อยู่นั่นเอง แต่ว่าดูโดยรวมแล้วหล่อมากๆนะครับ ไฟใหม่หล่อมากๆเลย สปอยเลอร์เบิ่มเลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ ด้านล่างยังไม่มี park sensor ใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ด้านหน้าจะมีนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะไม่มี parking sensor อะไรทั้งสิ้น จะมีกล้องถอยมาให้เลย และตรงนี้ทับทิมนะครับ แล้วก็เป็นไฟ เป็นไฟตัดหมอกด้านหลังเนี่ยเวลาฝนตกหนักๆ อย่างช่วงนี้ฝนตกหนักมากๆก็เปิดไว้นะครับ เปิดได้ก็จะเป็นไฟสีแดงทั้งคู่เลย สามารถเปิดได้ นะครับ แต่ในรถราคาล้านสี่ ผมก็ยังแอบติดใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคน ด้วยเรื่องของประตูท้ายไฟฟ้า แม้มันจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะทุกคน แต่ว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยล้านสี่เลยนะ เอาผมตีเป็นตัวเลขกลมๆนะมันคือล้านสามกว่าๆแหละ ผมตีเป็นล้านสี่แต่ฝาท้ายเขา เป็นเมนนวลนะ แต่เปิดว่าหนักไหมไม่หนักนะครับ เปิดมันไม่หนักหรอก แต่ว่าแหมในราคาล้านสี่อ่ะ ใส่ไฟฟ้ามาให้มันก็น่าจะดีกว่าเหนือกว่าคู่แข่งยี่ห้ออื่นๆไหมใช่ไหมโอ้แต่แอร์เย็นจริงทุกคน แอร์เนี่ยตบมานี่เลยอ่ะเย็นวาบเลยนะครับ โหคันนี้ใหม่จริง รถเพิ่งสองเดือนไม่ใหม่ได้ยังไงอ่ะถูกไหม แล้วคันนี้ภายในเนี่ย interior ของเขาเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะแขวนเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Fortuner อยู่แล้ว แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนตัวผมชอบแบบพับที่มันเป็นแฟลตเรียบไปเลยมากกว่านะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีข้อดีอยู่ด้วย ข้อดีของเขาคือ ตรงช่วงนี้เขาจะลึกขึ้น นั่นเองแล้วเราก็สามารถใส่เบาะใส่ของใส่อะไรได้ ก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ ตรงนี้ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตร แต่ผมอยากไปดู interior แล้วแหละ ว่าจะมีอะไรแปลกใหม่จากรุ่นเดิมบ้างนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู interior กัน เอาเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูใน interior ของเขากันนะว่าจะเป็นอย่างไร แต่เวลาขึ้นรถ พี พี วี นะทุกคนหรือขึ้นรถ เอส ยู วี เนี่ย ผมจะอยากแนะนำอย่างหนึ่งคือบางทีผมก็ใช้รถ พี พี วี เหมือนกัน ผู้โดยสารของผมเนี่ยแต่คนในครอบครัวของผมเนี่ยขึ้นกันไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่นะ ก็คือเนี่ยมันมีตัวเนี้ย จับมาให้นะเราก็มีบันไดมาให้ใช่ไหมก็ใช้มันซะหน่อยนะครับแล้วก็เข้าแบบนี้ นี่ จะเบาะมันจะไม่ช้ำนะครับมันก็ไม่ได้รูดพอมันรูดไปเนี่ยพอไม่เหยียบเบาะเอ้ยพอไม่เหยียบบันไดเนี่ยมันจะรูดไปแล้วเบาะมันจะพับอย่างเงี้ย เบาะมันจะเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลงก็เหมือนกันเวลาลงเนี่ยก็เหยียบเนี่ย เหยียบปุ๊บ แล้วก็ลงแค่นี้เองนะครับก็เป็นทริคแบบเล็กๆน้อยๆนะฝากกันไว้ด้วยเผื่อใครที่ยังใช้อยู่นะครับว่า มันก็จะทำให้มันเข้าง่ายออกง่ายมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะมันไม่ได้แบบหูลงแล้วต้องกระแทกปักลงไปอย่างนี้ทั้งตัว แหม ทีแรกพวงมาลัยอยู่อย่างนี้ ลืมไปนึกว่าพวงมาลัยแบบใหม่ <laughs> เอาไม่ใช่นะครับทีแรกหันมาเออนึกว่าพวงมาลัยแบบใหม่นะที่ไหนได้ หมุนอยู่นะฮะแหม อะไรนะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็พวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็น เอ่อถ้าเป็น ที เอ ดี Sport มันจะเป็นคาร์บอนตรงนี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นลายไม้แบบสีดำๆอ่ะแต่มองเห็นนะว่าเป็นลายไม้นะทุกคน เฮ้ยสวยมาก แล้ว texture มันจะแบบ สักๆอ่ะสวยมากสวยมากจริง ขอเปิดไฟหน่อยสิ อ่า เป็นไงสวยมากนะครับแล้วไอ้ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลายไม้เช่นเดียวกันนะครับกุญแจเป็น push start เป็น keyless นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ไม่อยากแกะนี่เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมแต่เขาจะไม่มีตัวเปิด ฝากระโปรงท้ายนั่นเอง พวงมาลัยเหมือนเดิมไม่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นไม่มี cruise control นะครับแต่มี paddle shift มาให้เห็นไหม อ่ามี paddle shift มาให้ คันนี้หน้าปัดเรือนไมล์สวยงามมากๆนะครับออกเป็นสีน้ำเงินครามด้วยก็ทำให้ดูแบบ สุขุมขึ้นนะครับผมว่ามองแล้วมันดูสะอาดตาดูสวยนะครับแล้วไฟที่มันส่องมาเป็น แอล อี ดี สีขาวเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากๆใน Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็น สองจุดสี่ จี ด้วยนะ แล้ววิ่งเพียงแค่ สองพัน สามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่ คือซื้อมาแล้วก็ขายเลย <laughs> เหมือนวิ่งไปกลับเชียงใหม่รอบนึงแล้วก็ขายเลยทุกคน เฮ้ย ใช้ได้นะ วิ่งน้อยมากๆอ่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ ก็ประหยัดน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วแรงม้าเขาก็มีแบบ ไม่ได้ให้มาเยอะมากนะ แต่ว่า torque เนี่ยแรงบิดเนี่ยโตโยต้าเขาทำได้ดีมากๆ ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ก็แรงอ่ะ เครื่องยนต์คือแรงเลยอ่ะ ก็เป็นรองแค่ Ford Ranger Ford Everest เท่านั้นเองนะครับ รองลงมาก็เป็น Toyota เนี่ยแหละที่เครื่องยนต์แรงมากๆ <coughs> ตัวนี้ก็มีนาฬิกาให้นะครับ ตัวนี้มีนาฬิกามาให้ หน้าจอแบบใหม่นะฮะ หน้าจอแบบใหม่ front เนี่ยจะเป็นแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะ ใช้ง่ายขึ้นนะครับ กดปุ่ม Home นะครับ ก็ได้เลย แล้วก็ นี่เราก็สามารถ set phone ได้นะครับ ว่าจะ ตอนนี้เจ้าของเก่าเขามีอยู่ สอง อันนะ เดี๋ยวผม remove ออกให้ง่ายๆ แล้วก็เราก็จะสามารถ add ไปได้ด้วยนะ ดูปุ่มเมนูปุ๊บกดง่ายด้วยนะ ผมว่าตัวเก่าๆอ่ะ ผมเคยใช้ตัวตัวเก่าอยู่นะ เป็นปี สองพันสิบหก อ่ะ ก็คือเป็น body นี้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ minor change นะ ตัวนั้นเนี่ยก็จะใช้ยาก ผมว่ามันรู้สึกว่ามันกดยาก แต่ตัวเนี้ย ผมว่าเขาเปลี่ยนมาใหม่เป็นกดง่ายขึ้น อ่ามี Smart อ่า Driving Link ด้วยนะครับ แล้วก็มี Audio มี phone มีบลูทูธเนี่ยทุกอย่างเลยนะ สามารถ ติดตั้งได้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็มีภาษา มีให้เลือกด้วย นี่มีภาษาไทยด้วยนะ เห็นไหม มีภาษาไทยด้วย แล้วฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยไม่ขี้ไก่ขี้กานะทุกคน สวยนะ แล้วตัว ผมว่าไอ้หน้าจอมันคมชัดขึ้นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกไปเองหรอก ผมว่าหน้าจอชัดขึ้นนะครับ เฮ้ย มีธีมด้วย มีตั้งค่าธีมด้วยเป็นไง ดูดิ นะ อ่า มี เอ้ย สีแดงโคตรเท่ มีตั้งค่าธีมด้วยทุกคน อะไรอ่ะ หน่วยของการวัด อ๋อ กิโลเมตรต่อลิตร อ่ะ เดี๋ยวผม จัดปรับให้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรเลย โอ้ ตัวนี้ทำงานอยู่ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ข้อมูลซอฟต์แวร์ ปรับ มีปรับระดับความไวของสวิตช์ได้ด้วยนะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ขอเล่นหน่อย อยากเล่น อ๋อบลูทูธไม่เชื่อม ไม่เอา ไม่เชื่อม ไม่มีนะครับ มี เอฟ เอ็ม รายการทั่วไปโทรศัพท์ ใช้ Voice ได้นะครับ ใช้ Voice ได้ด้วย แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยเห็นไหม มี Wi-Fi ด้วยนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi ได้ อ่า โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอื่น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอร์ปรับแบบออโต้นะครับ แอร์ปรับแบบเป็นออโต้นะครับ ฝั่งเดียว นะ แล้วก็ตรงข้างล่างยังมีช่อง power outlet ให้หนึ่งช่องนะครับ พอร์ต ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จุด ด้านในก็สามารถวางกุญแจได้ใส่ของได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็วางได้นะเนี่ย พอดีเลย ตรงนี้ที่วางกุญแจเนี่ยพอดีเลย ที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับ ตรงนี้ อ่า ตู้เย็นมันต้องมีอยู่แล้วนี่ เปิดไว้ก่อนตู้เย็นนะครับ เก๊ใส่เอกสารโอ้ยนี่ครบเลย นะตรงนี้มีครบเลยนะครับคู่มือมีอะไรเงี้ยครบเลย ปุ่มตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็น texture แบบเดียวกับพวงมาลัยเลยนะทุกคน เหมือนกันเด้เลย ด้านด้าน ด้านด้านแบบนี้เลยนะครับก็สวยงามมากๆนะลายไม้เนี่ยนะสวยมาก ตรงนี้มี traction control โหมด eco mode นะครับ power mode ข้างในก็มีอะไรไม่มีช่องอะไรแล้วตรงนี้ก็ใส่แค่เก็บของได้อย่างเดียว แต่นุ่ม อันนี้ไม่ใช่ soft touch อันนี้เป็น soft touch อันนี้ก็ soft เบาะนั่งสบายนะครับเบาะนั่งสบายเบาะค่อนข้างใหญ่แล้วเบาะดูเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะเดี๋ยวเราไปดู interior ผู้โดยสารตอนที่สองดีกว่านะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรแล้วมีอะไรให้มาใหม่หรือเปล่า อะไรครับทุกคนครับ กลับมาดูในผู้โดยสาร ตอนที่สองของ Toyota Fortuner บางทุกคนเนี่ย เคยสังเกตไหมว่าเวลาผมนั่งในผู้โดยสารตอนไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตอนที่สองลงไปเนี่ย สังเกตไหมว่าผมจะดันเบาะขึ้น ดันหมอนรองคอเนี่ยขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยตัวนี้ไม่เคยทำเลยตัวนี้นี่เขาทำมาเผื่อแล้วนะไม่ต้องมาแบบขยับอะไรให้มันวุ่นวายแต่ว่ามันก็สามารถปรับขึ้นได้อีกนะครับสามารถปรับขึ้นได้อีกแต่ผมส่วนตัวผมว่าโอเคแหละ นะด้านบนหลังคาเนี่ยจะมีแอร์มาให้นะครับ ฝั่งละจุด แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟรูมใช่ไหมเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ อ่าแล้วตรงนี้เนี่ยด้านหลังคาเนี่ยเขาเว้ามาให้ด้วย นะฮะเพื่อให้ผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ยมันรู้สึกว่ามันโอโถงขึ้นนั่นเองนะครับกระจกบานใหญ่อยู่แล้วแหละตัวนี้ทัศนวิสัยในการมองผมไม่ติดขัดอะไรนะครับผมว่าโอเคโอเคเลย แล้วก็แอร์เขา แอร์เขาเนี่ยเป็น auto ให้ด้วยเออปรับอุณหภูมิเป็น auto ให้ด้วยเป็นไง คือไม่ใช่แค่ ปรับหมุนธรรมดาเฉยๆนะแรงลมนี่ปรับเป็น auto ได้เลยนะแล้วก็ เพิ่มเพิ่มได้ด้วย อ่าเป็นไงเฮ้ยเป็นโคตรดีอ่ะเนี่ยนะทุกคนที่โตโยต้าเขามีมาให้ในนอกเหนือจากแบรนด์อื่นๆที่เขาไม่ค่อยมีแต่ ผมก็ติดใจเรื่องของ performance ช่วงล่างเขาอยู่นิดนึงที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับมันผมว่ามันไม่เหมาะกับการขับรถของผมอ่ะผมผมเป็นคนขับรถแบบ ค่อนข้างใช้ช่วงล่างเปลืองนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ย ผมยกให้เลยว่าเขาสุดยอดนะฮะ อย่างอื่นมีอะไรมาบ้างไอ้ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น texture เป็นลายไม้เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับแต่ว่าด้านข้างตรงนี้ มันจะเงานะฮะด้านหน้าเนี่ยมันจะด้านตรงนี้มันจะเงานั่นเองแล้วก็จะมีพวกอลูมิเนียมนะครับสีอลูมิเนียมเนี่ยด้านๆเนี่ยสอดแทรกมาให้ด้วยทำให้ดูแบบ ด้านหลังเนี่ยมันไม่จืดจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็มีอะไรที่ห้อยของมามี maximum ถึงสี่กิโลนะครับสามารถห้อยของได้ถึงสี่กิโลกรัมเลย อ่า ตรงนี้ช่องมี power outlet มาให้ด้วยนะ <coughs> มี power มี power outlet มาแล้ว แล้วที่ผมชอบมากที่สุดในรถ พี พี วี ก็คือนี่ ปลั๊กไฟ หนึ่งร้อย นะครับ นี่ปลั๊กไฟ หนึ่งร้อย หรือว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเอง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ นี่ เห็นไหมเป็นปลั๊กไฟ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเสียบ จะเสียบ อื้อหือ เนอเลย เนอมาเลย จะเสียบนะครับ จะเสียบไอ้ตัวที่มันมีสายดินเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวที่มันเป็นสองขาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็มีมาให้ก็ดีผมชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าบางทีเราใช้อะแดปเตอร์ ของที่ชาร์จแบตเนี่ย อย่าง อ่าสมมุติว่าผมใช้ Samsung Note สิบ ตัวนี้ Note สิบ Plus ใช่ไหมมันก็จะมี Fast Charge มันมี Fast Charge ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเสียบแค่สายมันอย่างเดียวก็อาจจะอาจจะอาจจะไม่ fast เท่าไหร่นะครับ ก็ เสียบแม่งทั้งอะแดปเตอร์เลยแม่ง fast แน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแบบอ่าบางคนแปลงอะแดปเตอร์เนี่ยเป็น fast charge เนี่ยก็เสียบได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านั่งตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็นท่านั่งปกตินะ อันนี้เป็นท่านั่งปกติ legroom ผมเหลืออยู่แล้วแหละ อันนี้แล้วก็ไอ้เบาะตัวเนี้ยมันเป็นเบาะที่ผมนั่งขับมาเมื่อตะกี้นี่เองก็อันนี้คือระดับแบบปกติที่เอาเอาแบบว่าใช้งานจริงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเบาะท่านั่งปกติ ผมว่ารู้สึกมันชันไปนิดนึงมันตั้งตรงไปหน่อย ก็เอนได้นี่เป็นไง เอนได้นะทุกคนแต่ว่าเอนได้แค่นี้ เพราะว่าอะไรเอนได้แค่นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันติด มันติดกับไอเนี่ย มันติดกับไอเบาะผู้โดยสารตอนที่สามนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเราพับเบาะผู้โดยสารตอนที่สามเนี่ยมันก็จะปรับเอนได้อีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูก่อน อือหือ นี่มันใหม่หรือว่ามันยังไงเนี่ยมันแข็งมากเลย โอ้โหของมันใหม่ทุกคน มันค่อนข้างจะแบบเป็นล็อกนิดนึงโอเค อันนี้ผมดันมาสุดแล้วเห็นไหม ว่าประมาณสามนิ้วได้เลยนะ ผมดันมาสุดก็ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้สึกว่านั่งอึดอัดอะไรนะ ดูดิ เห็นไหมไม่เอนได้เยอะมาก นี่เอนได้อีกนะ มันพอพอดีมันไปติด มันไปติดไอ้ตรงนี้ มันเอนได้อีก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมปรับตรงนี้แทน การสวิตช์เบาะนะครับ ตรงนี้ก็ ปึ้งขึ้นมาทีเดียวนะครับ one touch เลยนะครับ ขึ้นมาทีเดียวนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดู อุ้ยรถมันใหม่ไม่อยาก ไม่อยากจะใส่รองเท้าเหยียบเลยทุกคน รถมันใหม่มากๆนะครับ เบาะเนี่ยก็เอาลงง่ายมากนะทุกคน เบาะเนี่ยผมเอาออกใช่ไหม แล้วก็แค่นี้เองเปิดมานะครับ แล้วก็วางลงไปเลย ตึม แล้วก็ดันขึ้นมาเลย นี่ เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ให้ทุกคนดูนะว่ามันจะ เป็นไง มันจะเอนได้เยอะแค่ไหน อึ๊บอ่ะแปะแปะกดดิ กดไม่ใช่กดเนี่ย เออเนี่ยดูดิ อู้ยนี่ยังไม่สุดเลยเนี่ย อ่ะกดอีกแปะกดอีก ดูดิ อันเนี้ยสุดแล้ว อู้ เอ็นอะไรขนาดนี้ถ้าเอ็นขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่ามันดีไหมไม่ได้ดีนะเอ็นอย่างเงี้ยบอกให้ว่าขับไปเนี่ยอ้วกแตกแน่นอนจริงๆ <laughs> แต่ว่าทำมาให้ก็ดีนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรมาให้เลยนะฮะเดี๋ยวดูผมท่าผมรีวิวไปไงโหโคตรเท่รีวิวบ้าบออะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนทุกคนก็จะบอกว่ามึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมอย่าว่าผมนะทุกคน นี่ตัวนี้มีเที่ยววางแก้วมาให้แล้วก็ที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมบอกโอเคปิดไปก่อนอ่ะแปะดึงขึ้น อ่ะสวิตช์ไป โอเคนั่นแหละ โอ้ดูดินี่ผมนั่งผมนั่งบนพื้นนี่ยังสบายอยู่เลยนะตรงเนี้ยไอ้เจ้า Toyota Fortuner มันดีอย่างหนึ่งนะทุกคนเพราะว่า เอ่อมันเป็นหลุมด้วย เห็นไหมเข่าผมอะเวลานั่งอะ เข่าผมเวลานั่งอะมันจะไม่ชัน นะทุกคน เนี่ยเวลานั่งมันจะไม่ชันนะครับ แต่ถ้า ไอ้เบาะเจ้าตัวนี้ผมเลื่อนไปสุดใช่ไหมเมื่อกี้ทุกคนเห็นว่าผมเลื่อนไปสุดเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ผมไม่ได้เลื่อนไปสุด ผมเลื่อนมันด้านในเนี่ยสุดเพราะฉะนั้นมันก็จะนั่งได้นะแต่ว่ามันจะไม่ได้ สบายมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้ผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ย ตัวไม่ได้ใหญ่มากไม่ต้องการใช้เลกรูมที่มันเยอะมากเนี่ยก็ดันขยับให้คนด้านหลังเนี่ยนั่งได้ก็พอ นะครับ แบบนี้อ่ะ ปุ๊บเอาหมอนรองคอขึ้นโอเคพอดีเลย headroom headroom นี้ค่อนข้างจะ ฟิตไปนิดนึงครับพอดีเลย แต่ว่าคือมันไม่ติดหรอกครับแต่มันพอดีมันพอดีกับกับหัวผมพอดีเลย ก็มันอาจจะถ้านั่งไกลๆผมรู้สึกผมอึดอัดนะ ผมรู้สึกผมอึดอัดมันหายใจไม่ออกไงไม่รู้อะดูดิ เออเว้ย
หายใจเข้าสิครับ
เออนะกูต้องหายใจเข้าใช่ไหมแปะ จบแล้ว นี่ถ้าเกิดผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ย เอียงมาหน่อยนึงโอเคเขาจะได้นั่งสบายใช่ไหม ก็พอดีนะครับขาก็ติดไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่านั่งเนี่ยมันสอดขาเข้าไปด้านในได้สบาย นะครับแต่จะดูว่า อันแน่เห็นไหมนี่เป็นหนึ่งอย่างที่ พี พี วี หลายแบรนด์เขาไม่มีนะครับก็คือการเอนเบาะ ของผู้โดยสารตอนที่สามนะผมบอกไว้ให้ นี่ ผู้โดยสารตอนที่สามเอนเบาะได้ขนาดนี้เนี่ยโคตรดีผมอยากจะได้ รถผมมากเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนที่สามที่มันเอนเบาะได้อย่างเงี้ย มีแบรนด์โตโยต้าแบรนด์เดียวนะครับแบรนด์อื่นไม่มีเลยเพราะฉะนั้นทำให้ผู้โดยสารตอนที่สามเนี่ยมัน enjoy กับการเดินทางมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่า ผมมองว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดหลายๆอย่างนะ เออเขาเขาใส่ใจในรายละเอียดหลายๆอย่างคือ คือบางบางรุ่นมันเอนไม่ได้แต่เนี่ยมันเอนได้ทำให้มันสมมุติถ้ายิ่งเป็นเด็กอะ ยิ่งเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนตัวเล็กๆหน่อยมานั่งอะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดใช่ไหมเอาสักถ้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วกัน คือจะนั่งสบายเลยคือจะ perfect มากเลยนะครับก็ดูดิเอนได้ระดับเนี้ย นี่ยังไม่สุดนะอ่ะเนี่ยสุดแล้วดูดิ เอนได้ระดับไหนระดับเนี้ยทุกคนดูดิ นั่งสบายไหมล่ะสบายนะครับแต่คือมันจะไม่ได้สบายมากเหมือนผู้โดยสารตอนที่สองอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องทำใจอยู่แล้วครับอันนี้เขาไว้เฉพาะกิจนั่นเองแต่ว่าเฉพาะกิจจะ เฉพาะกิจดีหน่อยนั่นเองนะครับ มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะตรงนี้อ่ามีช่องเก็บของมาให้ด้วยตรงนี้ก็เป็นเปลือกยาดมนะฮะสำหรับ คนเก่าที่เขาใช้สงสัยคุณ เห็นไหมอันนี้ของคนเก่านะทุกคนอันนี้สงสัยคงจะเวียนหัวนั่นเองเพราะผมอย่างที่ผมบอกว่าถ้านั่งอ่ะผมตัวใหญ่ไงมันจะอึดอัดไปนิดนึงก็คงจะเวียนหัวเลย <laughs> ส่วนหัวทิ้งก่อนอ่ะนี่นะครับแล้วก็มีกระจกมาให้แต่กระจกบานไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ นี่ขนาดรถไม่ได้วิ่งนะผมก็ยังรู้สึกแบบ นิดนึงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ เอ้ยแอบเห็นตรงนี้มีเขียนว่า Fortuner ด้วย อ่า ตรงนี้แอบเขียนว่า Fortuner ด้วยนะทุกคนเห็นไหมเฮ้ยสวยว่ะ อ่านี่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 สวยว่ะ สวยนะเก็บรายละเอียดโคตรดีเลยดูดิ เนี่ย โคตรสวยเลยอ่ะเออเว้ยเท่ดีนะครับ อ่ะแล้วข้างผมมีอะไรบ้างนี่ก็มีช่องเก็บของมาให้เริ่มเลย อืมช่อง powerlet มีปะวะเอ้ยเออลืมไปเลยช่อง powerlet ผู้โดยสารตอนที่สามอ๋อ อ๋อเนี่ยคือไม่มีนะ <laughs> มีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยบ้าไม่มีได้ไง
ไม่ไงเขาให้เสียบปลั๊กพ่วงเอา
คือมันไม่ใช่ดิมันต้องมีดิโอ้จบเลย นะฮะเรียกว่ามาดีอยู่แล้วนะ คิดว่าจะมาดีอยู่แล้วอ่ะแม่งไม่มีเฉยเลยนะครับช่อง powerlet ก็คงจะให้พ่วงกับ ไอ้เจ้าตัวหน้านั่นแหละตัวผู้โดยสารตอนที่สองนั่นแหละเพราะว่ามันมีทั้งช่อง powerlet แล้วก็ช่องไฟสองร้อยยี่สิบวัตต์มาด้วยนะครับก็มีสองช่อง
ให้เสียบปลั๊กพ่วงมาชาร์จเอา
ก็คงต้องพ่วงเอาแต่ว่าไอ้ที่ผมเคยบอกไว้แล้วเนี่ยถ้ามันจะพ่วงขนาดนี้สายมันต้องยาวมากนะครับทุกคนเพราะว่า คือประสบประสบการณ์ตรงเนี่ยอย่างผมว่าขับรถไปเชียงใหม่หรือว่าขับรถไปเขาใหญ่ไปไหนไกลๆเนี่ยแล้วนั่งได้เจ็ดคนเนี่ยมันนั่งของผมอะผมใช้ Chevrolet Trailblazer ใช่ไหมมันนั่งได้จริงแล้วมันจะกว้างกว่านี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นรถเมกันเนี่ยมันนั่งมันมันใหญ่อยู่แล้วมันกว้าง ผู้โดยสารตอนที่สองตอนหลังอ่ะมันจะนั่งสบายกว่านี้อีกแล้วก็เขาจะมีช่อง powerlet คือมันจะใช้ได้แบบ ทุกคนอ่ะตอนหนึ่งตอนสองตอนสามมีช่อง powerlet powerlet หมดแล้วก็มีอะแดปเตอร์เสียบอันเนี้ยมันค่อนข้างจะดีหน่อยแต่เนี่ยพอไม่มีแล้วเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น
ปลั๊กพ่วง
ปลั๊กพ่วงแล้วก็ คือมันคือปลั๊กพ่วงที่มึงบอกเนี่ยมันหมายถึงปลั๊กสามตาเหรอ
ใช่
มึงบ้าปะเนี่ย มึงจะบ้าเหรอมึงเอาปลั๊กปลั๊กสามตามาเสียบแล้วก็ อ๋อมา
<laughs> ดึงไปข้างหลัง อ่ะอันนี้นี่ได้รูชาร์จเพิ่มด้วยนะ
อูตายแล้วมึงก็คิดได้เนอะไอ้แป๊ะไอ้เหี้ยมัน
อ่ะแต่ผมเชื่อว่ามีคนทำ
<laughs> ปลั๊ก เออมันคงมีแหละแต่ ปลั๊กสามตาเอาเป็นว่าซื้ออะแดปเตอร์มาเสียบดีกว่าหรือไม่ก็ อะแดปเตอร์ชาร์จเลยแล้วก็มีมีช่อง ยู เอส บี
ยู เอส บี สาม สามสี่รู
เออสามสี่รูเสียบไปแล้วก็ซื้อซื้อสายยาวๆหน่อยเออสองเมตรหน่อยก็น่าจะโอเคแหละแหมแต่มึงไอ้ปลั๊กสามตากูว่าดูดไฟดูดใต้ห่าเนี่ยกูว่า
สายสักสองเมตร
ไอ้บ้าเอ้ย
แค่ร้อยวัตต์เอง
ร้อยวัตต์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะ มึงลองไหม <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคาของเจ้า Fortuner คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะราคาเท่าไหร่ ดูท่าออกเนี่ยเป็นไงท่าออกก็ไม่ไม่ได้แบบอึดอัดมากนะครับเพราะว่าด้วยเบาะที่เขามันสวิงขึ้นแบบนี้เนี่ยผมชอบนะครับเบาะเขาสวิงขึ้นแบบนี้มันค่อนข้างจะเข้าง่ายออกง่าย เบาะทำได้ดีนะผมว่าผมว่าเบาะตัวเบาะเขาเย็บสวยมาก แล้วดูล้อดิ ล้อสวยอ่ะผมชอบนะล้อเขาแบบทำมาใหม่สวย เป็นไงครับทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับไอ้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ G ตัวเริ่มต้นนะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นไงชอบกันไหมทุกคน ผมเองส่วนตัวผมเองผมชอบนะด้วย detail และรายละเอียดของเขาต่างๆเนี่ยผมว่ามันสวยและลงตัวมากๆนะครับ ค่อนข้างสวย แต่ราคาราคามือหนึ่งเกือบล้านสี่ แต่เจ้าคันนี้ผมขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นวิ่ง สองพัน โลไม่ต่างอะไรกันจากรถป้ายแดงอยู่แล้วนะทุกคนจำไว้นะครับวิ่งไม่วิ่ง สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยแล้ว ทุกคนเนี่ยได้เงินประหยัดไปเป็นแสนนะครับประหยัดไปเป็นแสนเลยแล้วก็ตัวนี้ถ้าซื้อเงินสดก็ยิ่งคุ้มไปใหญ่นะ สำหรับวันนี้นะทุกคนที่ถ้าถูกใจนะครับ โทรมาผมด้านล่างนี้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้วยอยู่ด้านล่างนี้โทรมาหาผมเบอร์นี้เท่านั้นนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน อี พี หน้าจะมีรถอะไรให้มาดูกันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยล่ะกดกระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ไปละ อี พี หน้าเจอกันบ๊ายบาย ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ